สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ส่วนใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญปรากฏขึ้นมาแสดงว่าตัวคุณเองอาจจะคบอาจจะดิวอาจจะกำลังดูอยู่กับคนที่เป็นธาตุดินราศีพฤษภราศีกันแล้วก็ราศีมังกรได้นะครับเป็นคนที่อาจจะอายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันเนาะก็อาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอาจจะต้องเก็บเล็กผสมน้อยกับในเรื่องของความรู้สึกโมเมนต์สิ่งต่างๆกับในเรื่องของความเป็นแบบความรักที่มีต่อกันเด็กถือเหรียญเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราให้ลองนึกจินตนาการตามดูนะครับว่าเรามันก็เหมือนกับเด็กน้อยที่กำลังหยอดเหรียญน่ะนะครับในวัยเด็กที่เราอาจจะต้องเก็บเล็กผสมน้อยกับในเรื่องของเงินน่ะแล้วมันก็จะค่อยเติบโตแล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆทำให้เรามีเงินในอนาคตนะครับถ้าเปรียบเหมือนความรักก็เหมือนกับเราอะดูแลเอาใจใส่กันและกันหรือการที่เราอาจจะต้องเก็บผสมในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันนะแล้วเราก็จะได้เชื่อใจเชื่อมั่นกับความรู้สึกที่มีต่อกันได้ดีกว่านี้การที่เราเข้าใจการศึกษาการเรียนรู้การปรับทิศทางของมุมมองเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปมันจะออร์แกนิกมากๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือ relationship มากๆเลยนะครับดังนั้นก็อย่าละเลยว่าเรารู้เขาดีทุกอย่างแล้วแล้วเราก็ไม่เรียนรู้แล้วเราก็ไม่พัฒนามันจะผิดวัตถุประสงค์เพราะว่าอะไรครับเพราะในช่วงของเดือนนี้ยังไงคุณก็อาจจะยังมี passion มีในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะมีความรู้สึกที่เหมือนกับพุ่งทะยานนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกที่อยากจะมีเขามาเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเราในช่วงของเดือนมกรานี้แน่ๆเลยในช่วงต้นเนี่ยอยากจะบอกว่ามันกินในเวลาช่วงประมาณปีใหม่ด้วยก็คือ หนึ่งถึงสี่ถึงห้า มกราคมนะครับมันเป็นวันปีใหม่มันเป็นวันที่คุณอาจจะอยากมีความสุขความสมหวังอยากจะไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาอยากจะมีสิ่งดีๆมันเลยทำให้อาจจะมี passion ที่ทำให้มีความรู้สึกที่ดีต่อกันได้ดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะมีการแบบอยากจะติดต่ออยากจะพูดคุยอยากจะคบหาอยากจะดูใจอยากจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเติบโตและพัฒนาหนึ่งไม้เนี่ยมันเป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกมันเป็น passion มันเป็นแรงกระตุ้นกับในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกระหว่างเขากับเรานะครับมันก็จะมีต่อกันมากขึ้นและยังมีไพ่หนึ่งถ้วยมาด้วย หนึ่งถ้วยก็คือหมายถึงการเปิดรับการเปิดใจการยอมรับกับสิ่งต่างๆที่มีต่อกันมีแรง positive นะครับแรงมุมบวกต่อกันมันก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นมีการเติบโตการพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันได้ดีขึ้นเพราะว่าหนึ่งไม้กับสองถ้วยเนี่ยมันเป็นเลขหนึ่งเหมือนกันถูกไหมครับมันเป็นอะไรที่มีการเริ่มต้นที่ดีอะไรที่มันเป็นแบบหนึ่งเป็นเลขหนึ่งทางไพ่ยิปซีเนี่ยถือว่ามันออร์แกนิกนะครับสำหรับตัวผมคิดเพราะอะไรเพราะว่าทุกอย่างมันเติบโตจากศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นไปแบบเนี้ยมันไม่ได้แบบก้าวกระโดดนะเนาะมันก็เลยอาจจะคิดว่าทุกอย่างมันยังมีการเติมเต็มการยอมรับและมองโลกในแง่ดีการมี passion ดึงดูดต่อใจของกันและกันได้ดีมากเช่นกันนะครับดังนั้นก็บอกไว้เลยว่าความรู้สึกที่เขากับเรามีต่อกันมันก็มีการเติบโตและพัฒนามันก็มีข่าวดีเข้ามาได้ด้วยหนึ่งถ้วยเนี่ยหมายถึงข่าวดีด้วยนะครับที่เราอาจจะได้รับโอกาสดีๆหรือความรู้สึกที่เขากับเรานั้นมีต่อกันมากขึ้นด้วยเช่นกันในช่วงของเดือนนี้นะครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่อยๆศึกษาเข้าใจและเรียนรู้ต่อกันให้มากขึ้นมีไพ่ The Hierophant มา The Hierophant คือการแก้ไขปัญหาหรือการมองปัญหาให้ทะลุนะครับเพื่อที่จะแก้ไขได้เพราะถ้าเกิดเรายังจมอยู่กับความรู้สึกที่อาจจะยังเหมือนกับว่าไม่ตอบรับตอบโจทย์เราไปโฟกัสตรงนั้นน่ะมันจะทำให้เราค่อนข้างป่วยใจทุกข์ใจแต่ถ้าเรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะยอมรับกล้าที่จะศึกษาเก็บเล็กผสมน้อยและเราจะสามารถที่จะเข้มแข็งไพ่ใบนี้คือ Strength Strength เนี่ยเป็นผู้ที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะครับและสามารถที่จะมี Infinity กับการที่จะรับมือกับการแก้ไขปัญหาได้ถูกต้องถูกจุดนะครับแล้วเราจะดีขึ้นถ้าเรามัวแต่น้อยถ้าเรามัวแต่ไปแบบวิ่งตามหรือไป เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนไปตามเขาน่ะคือบางคนอาจจะไม่ได้ตามบอกว่าถ้าเกิดใครยังตามอยู่ให้คุณอาจจะต้องพยายามปล่อยก่อนอย่าเพิ่งไปคิดหรืออย่าเพิ่งไปตามเขาให้เราพยายามเปิดรับเปิดกว้างแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไป The ไพ่เดือนนี้นะครับเป็นไพ่ที่เราอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงของไพ่ Strength ไพ่ Strength เนี่ยถ้าเราเข้มแข็งพอนะครับที่จะรับความจริงหรือพร้อมที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงได้นะมันก็จะทำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้ดีขึ้นมันยังมีความหวังใหม่ที่จะทำให้ตัวเรานั้นเติบโตและพัฒนาดีได้จากไพ่ The Star The Star เนี่ยแปลว่าความหวังใหม่แปลว่าการ healing นะครับหมายถึงการที่เราอาจจะค่อยๆแบบฟื้นฟูจากภาวะความรู้สึกที่ในอดีตหรือในปัจจุบันที่ตัวคุณเองอาจจะมีความทุกข์ใจอาจจะมีบางอย่างไม่ได้ตอบรับหรือตอบโจทย์ในสิ่งที่เรารู้สึกแต่ถ้าเรากล้าที่จะปรับและเรียนรู้และแข็งแกร่งที่จะเอาชนะกับปัญหาได้หรือเอาชนะกับใจของตัวเองได้เราอาจจะต้องพยายามควบคุมในเรื่องของ passion ความรู้สึกที่มีต่อกันเก้าถ้วยปรากฏขึ้นมา เก้าถ้วยหมายถึงตัวเราเองอาจจะต้องพยายามหันกลับมาลองศึกษาเข้าใจและรักตัวเองดูก่อนนะครับว่าตัวเราเองอ่ะควรจะต้องปรับและเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างหรือเราควรจะต้องพยายามศึกษาและเข้าใจอะไรกับตัวของเขาบ้างเพื่อเราจะได้มีความรู้สึกเหมือนกับมี สิ่งที่มันเป็นแบบความรู้นะครับหรือความคิดที่เราอยากจะพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าเราถึงจะต่อยอดและพัฒนาไปถูกต้องถูกไหมครับการที่เราจะพัฒนาหรือเติบโตกับความสัมพันธ์มันคือการปรับและการเรียนรู้และการที่เราจะต้องเข้าใจในบริบทของตัวเราเองและก็ของเขาด้วยการที่เราเข้าใจตัวเองเนี่ยเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราควรที่จะได้คืออะไรอย่างแรกเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วคือเราต้องการอะไรจากเขาข้อที่สองคือเขาต้องการอะไรจากเรา เราต้องเติมเต็มความรู้สึกสิ่งเหล่านี้ให้กับกันและกันให้ได้หลายคนเนี่ยไม่ได้โฟกัสว่าเขาคิดอะไรเขาต้องการอะไรนะครับหลายคนไม่ได้ว่าทุกคนนะหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าเขาคิดอะไรเขาต้องการอะไรหรือเขาอยากได้อะไรจากคุณ มันเป็นเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เรียนรู้หรือเราอาจจะไม่ได้ฟังเขาเราฟังแต่ใจของตัวเองบางทีเราก็อาจจะต้องพยายาม เข้าใจในบริบทของเขาด้วยนะครับว่าบางครั้งเขาก็อาจจะอยากได้ในสิ่งที่เขานั้นต้องการด้วยถ้าเรานะครับตอบรับหรือตอบโจทย์ในสิ่งเหล่านั้นเปิดใจในสิ่งที่เขาต้องการนะครับถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงคุณก็ทำแต่ถ้าเกิดมันเหนือบ่ากว่าแรงนะครับอันนี้เราก็ต้องปล่อยเพราะว่าอะไรครับเพราะเราทำให้เขาไม่ได้หรอกนะทุกอย่างบนโลกใบนี้มันต้องมีกฎกติกาแล้วก็มีจุดกึ่งกลางอะไรที่ยอมรับได้ไปต่ออะไรที่ยอมรับไม่ได้นะครับหรือเราทำไม่ได้เราก็ต้อง healing ตัวเองก่อนนะครับแล้วก็พยายามที่จะไปในทิศทางที่มันควรจะเป็นของของเราจะดีกว่านะครับ เพราะถ้าเรา ดึงดันมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้อิทธิพลไพ่ใต้สำรับคือเป็นไพ่แปดถ้วยถ้าไปต่อได้ไปต่อนะครับเติบโตพัฒนาไปเลยนะแล้วก็เปิดรับได้นะครับแต่ถ้าเราไปต่อไม่ได้เรามีความรู้สึกว่ามันอึดอัดอ่ะเขาอาจจะไม่ใช่ เขาอาจจะไม่ใช่คู่ของเราก็ได้นะถ้าวันหนึ่งที่เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาปล่อยปละละเลยเราหรือเขาอาจจะไม่โอเคกับเราเราก็ต้องปล่อยเขาไปเพื่อเราจะได้มีอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เรา เขาเรียกว่าเหมือนกับจุดเป้าหมายจุดยืนของเราที่ชัดเจนหนึ่งถ้วยนะครับแต่เราอย่าปิดกั้นนะบางคนเนี่ยบางที เลิกกับคนนี้ไปคุณก็ปิดกั้นเพราะคุณบอกว่า ฉันเจ็บฉันไม่อยากมีคนอื่นอีกแล้วฉันไม่รักใครอีกแล้วอะไรเงี้ยบางคนอาจจะปิดใจอาจจะแบบไม่ได้แบบ healing ตัวเองอะดังนั้นไพ่บอกว่าในช่วงเดือนนี้คุณจะ healing ตัวเองได้คุณจะปลดปล่อยพลังงานกับความทุกข์ทั้งปวงได้ขอให้คุณพยายาม ศึกษาและเข้าใจในบริบทของความรู้สึกที่ตัวเราเองมีต่อตัวเองให้มาก แล้วก็มีต่อเขาให้มากนะครับ แล้วเราจะมีโอกาสที่จะมีการเริ่มต้นกับความรู้สึกกับความสัมพันธ์ที่ดีอีกครั้งหนึ่งได้ และคุณก็จะมี passion ที่จะนำพาชีวิตให้กับตัวเองนั้นไปในทิศทางที่ดีและความสุขความสมหวังและต่อยอดและพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับ อะไรที่มันเป็นปัญหาเราควรจะต้องเข้มแข็งแล้ว เราก็ต้องแก้ไขปัญหา เราก็ต้องยอมรับกับความรู้สึกที่มันเป็นความจริง และเราจะไปในทิศทางที่ดีขึ้น The Magician คือการแก้ไขปัญหาส่วนไพ่คิงถือดาบคือการยอมรับและการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วเราจะมีชัยชนะความสำเร็จเข้ามาได้ ในช่วงเดือนนี้ยังมีโอกาสที่จะได้ commitment ได้นะครับ เพียงแต่เราก็ต้องพยายามศึกษาแล้วก็พยายามปล่อยวางทุกอย่างได้อย่างที่ไพ่บอกและทุกอย่างจะโอเคขึ้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ